ครับ สวัสดีครับวันนี้อูจะพาลูกค้าทุกคนมาชมนี่เลยเจ้า Space Cab 1.9 SDA แต่งซิ่งนะครับ นะครับมันนะครับไฟหน้ายังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะครับนี่ นะครับแล้วก็ใส่ฝาคาร์บอนของยีนคาร์บอนนะครับ ทรงสวยๆเลยนะครับ มาดูล้อหน้าบ้างนะครับเป็นล้อแกมไลท์นะครับอันนี้ก็แปลงอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยเป็น5รูนะครับ และตัวอย่างกุดไรนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับเปิดมาเลยนี่นะครับ เราก็มีวัดบูทหน้าน้ำมันให้นะครับ35ปอนด์นะครับสีดำแล้วก็มีขาไทเทเนียมให้ด้วยนะครับ เราก็เดินสายกล้องหน้าอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูล้อหลังกันบ้างนะครับ นี่ล้อหลังก็เป็นแบบเดิมเลยนะครับล้อแกมไลท์นะครับแล้วตัวอย่างกรูดิกนะครับมีอะแดปเตอร์รองให้นะครับนะอันนี้ก็โหลดจะทรงเป็นหน้า2หลัง5นะครับ นี่แล้วก็มีนี่ครับค้ำท้ายหลบป้ายทะเบียนนะครับไทเท นะครับจอยสีน้ำเงินนะครับอันนี้ลูกค้าเน้นเป็นแนวโทนน้ำเงินนะครับน็อตล้อน้ำเงินอะแดปเตอร์น้ำเงิน นะครับนี่ รถจะทรงสวยๆเลยนะครับหน้า2หลัง5น่าจะเชิดหน่อย นะครับใครที่ชอบแนวนี้จัดได้เลยนะครับผมนะนี่ สำหรับเจ้า Space Cab 1.9 SDA นะครับ นะครับมาดูรีโมทบ้างนะปกติจะเป็นกุญแจไขอยู่นะครับแบบนี้นี่นะครับเราก็จะอัปเกรดให้เป็นรีโมท central lock ให้นะครับนะมาดูกัน นะครับกดล็อกนี่พับอัตโนมัติเลย กดปลดล็อกครับกางออกนะครับตอนนี้ แล้วก็มีล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับ กดล็อกครับล็อกเลยนะครับ กดปลดล็อกนะครับ นี่นะครับนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
โปรโมชั่นเริ่มต้นนะครับออกรถอยู่ที่ 15,000 บาทครับหรือใครอยากได้ของแต่งตามแบบในคลิปนี้เลย 39,000 บาทเท่านั้นครับ